จันทร์วัย สิบหก ปีธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับงานเพลงนี้ถ่ายทอดถึงเรื่องราวชีวิตจริงที่ผ่านมา กับเรื่องราวดราม่าที่ประสบพบเจอ หลายสิ่งหลายอย่างอุปสรรคมากมายแต่ด้วยแรงเชียร์แรงใจที่ทุกท่านเป็นกำแพงให้ ทำให้เธอมีความเข้มแข็งในวันนี้ผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ปลายปากกาเพลงแรก น้ำตาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยังลางเทื่อกะใจ บ่ดีให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสร้างต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง องค์อิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโนให้มันให้แก่น กับตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลงฟ้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะเด้อ หักน้องอุ๋งอิงหน่อยๆแต่ขอให้หักเดินดนเด้อจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกับตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือได้นั่งลีให้ หลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสงแสง แสง แสง ตะเวนจ้า สารต่อผลงานเพลงฮักล่าที่บาแต้มก็แล้วกันค่ะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา โลกเงา รับเมื่อไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนเนกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแล้วเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลาหา กัน อย่าย้อนฟอนซอยกันค่ะพี่น้อง เอาใจใส่หมอด้านหน้าเวทีก่อนกันละกันนะคะเด้อ ขอเสียงคนอีสานนะคะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนทั้งผาบนแหงลาลอยที่ไม่จอยบ่สมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทาง ยืนคอยหาวิวหิมพาแสงขึ้นงำเด่นเห็นหน้าปวดราวมันเจ้าอยู่ใจนัดน้องไว้มีไหมคนแค่เอิ้นมาแฟนวันกันลังลาคนมาทาน้ำตาย้อยหลังหวังที่ลงผสมน้องหาเพลง ตะวันแดงโพราวันใหม่ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ฮักทายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มหาเห็นไหมบักหน้าง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือมองถึกแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพแค่สีสาพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดุนก็เปลี่ยนไปบางผิวหกสลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวก่อนที่นอนจ้า ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลายความคิดถึงกระดึงอายผู้อยู่เธอผู้มัดกว่าเจ้าเจ้าหนาวหอนเติมใจกันมีคนกัดกันและให้โลกคนหูยืนเคียงคู่เซอร์ปีวันช้ำชาใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บลาย เด้อ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะขอแล้วบ่แต่งพิเศษพิเศษผู้สาวด้านหน้าเวทีก่อนกันแล้วกันนะคะเด้อขอบพระคุณติ๊บด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานวลผ่อนหมอนข้างหลังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบเรียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจพลอยด่างและโศกเศร้าโศกาบุญต่ำละน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปรักเขาข้างเดียวเลี้ยวบางหน้าผู้ตัวในแวนแฟนจะแฟนทำไมไม่มา มาคนแล้วมันยังหัวแต่ งคอยแสดงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายถูกใครจะชูที่คอ มา มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายหันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วมิดเฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเออ ขอบพระคุณความหาความแพงกันแล้วกันนะคะเด้อ เจ้าแม่เจ้า อีกรอบเลี้ยวบังหน้าของตัวในแม่ แม่จะแม่ทำไมไม่มา เอามาพอแล้วเป็นยังบ่เต็งคอยแสดงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายถูกใครจะชูที่คอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าคันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วมิดเฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังมาเสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเออ พิเศษพิเศษคนที่ยังไม่ได้ป่าเมียก็แล้วกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่านินทา บ่ หลอดสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาและสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อเอ้ยว้า มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเคยอย่ามาของสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอย่าไกลรีบมาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยบ่าวไปป่าเมียมา โซโล่อาจารย์โซโล่ เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา ขอบพระคุณนะคะ มา ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันชายอย่ามาความสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ยบ่าวไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเมาว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอก็เฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารอตา ป่าป่า เมียมา โลดเด้อ อายเอ้ยไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
หนึ่งเขาให้พอแน่หนึ่งเขาให้พอแน่ เฮ้เฮ้ คือเป็นมือเป็นเวลาคอยบ่เห็นสางหยังลูกสาวเอาแต่นั่งเลื่อนแต่ติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสี่หนึ่งดอกจังเป็นอยากแส่ตอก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 ลูกสาวฉีกราน
วัยรุ่นยุคไม่ต้องตามสมัยให้ทันก็กระแสรายวันตามฟีดติ๊กตอกที่พ่อบอกเอาใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สับบอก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 เข้าใจวัยรุ่น
ค่อยศูนย์ชะเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอไลลา ไปหนึ่งเขาให้พ่อทอน
พ่อที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักก่อนอีพ่ออย่าใจร้อนพอสักห้านาที
ไปหนึ่งเขาสากอนแล้วจะมานอนเว้นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พอกินตอน สิบปิดไวไฟก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคนเห็นสักวันที่เล่นติ๊กตอกว่าแม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พอ
ให้พอ
แน
เด้อ
่ ปึ๊บจับปึ๊บจับปึ๊บจับปึ๊บปึ๊บจับปึ๊บจับปึ๊บจับปึ๊บ เด็กน้อยสุมานีบอกยากก็คอยฟังพวกยากแต่น้ำโซเชียลเล่นแต่ติ๊กต็อก คอยศูนย์แท้เด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอได้ลาไปหนึ่งเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสากอนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปหนึ่งเขาสากอนแล้วจังมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้ซึ่งปิดไวไฟขยับออกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกมาแม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะสบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พอ
เอาให้พอเด้อ ขอบพระคุณติ๊บด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ เสียงปรบมือสวยๆอีกเทื่อกันแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
สุดยอดเนาะ สแมนมาวันเสาร์อาทิตย์คือสีแมนปันเอาอึ้งวะ ขนาดมามือวันธรรมดา
เดี๋ยวบอสขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากบาทหนึ่งใครทำกุญแจหล่นนะครับกุญแจรถนะครับกับกุญแจบ้านเด้อ ท่านใดที่ทำหล่นนะครับให้มารับกับผมหลังเวทีและช่วงนี้นะครับบอสจูลูกสาวเจ้าเฮ็ดเสือมาให้กับพี่กับน้อง
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
อ่ะ
เอา
กับพี่ภูมิใจ นะครับช่างประจำตัวน้องอุ๋งอิ๋งสวยทุกวันได้เพราะน้องภูมิใจเพราะนั้นนะครับเอาสิแจกเสือมาที่นี่ ของพี่นนท์แจกตอนนี้ไหม มาเอามาเดี๋ยวแจกของอุ๋งอิ๋งก่อนเท่าละสิบตัวใช่ไหม
ไปอยู่ทั้งคน แมนเดี๋ยวมันจะเสียเวลาแจกไปเลยครับอันนี้ของภูมิใจ
ขออนุญาตโยนเลยพี่น้องครับ
ขออนุญาตนะคะ
ไหนของพี่นนท์อยู่ไหน
ขออนุญาตพี่น้องนะครับ
คนเกษียณ
ครับอ่ะ เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเยอะเลย เอาจังสี่
เหลือสองตัวสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโจสิแจกไปน้ำลองเพลงไปน้ำ นะครับ เดี๋ยวเสืออันนี้เสือเสียนนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแจกนะครับเดี๋ยวเขาลองเพลงไปน้ำสิแจกไปน้ำมันสิบ่เสียเวลาเนาะ อ่าผู้ใดเดี๋ยวมึงคลิปอุ๋งอิงมาสมัครกับแม่หลังห้านนะครับมือแรกครับ จากมือนั้นจนมาหอดมือนี้ครับ สิเขาสี่เดือนแล้ว สิบเจ็ดล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ครับหอบฝันมาหลังหันอ้าวแจกเสือไปน้ำเลยครับ เสียนนท์ลำเพลิน Official เซียวนุ่มโจครับฝากกดติดตาม subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องทีมงานขอบตาดำด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะคะเด้อ
ลีลาจะหน่อยลีลาจะหน่อย
เด็กตาดำดำก็พุทธมสามเจ้าก็สอนอภาพเจ้าคือหน้าแม่ พ่อกับน้องที่ยังลำบาก น้องเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้
เอาซอยห้องพร้อมกันครับเอ้า
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลหากผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง มันดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่
บอกเก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำได้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเหมือนว่าลังเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบพระคุณนะคะ
จากค่ายเพล ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสิบเจ็ดล้านวิวผลงานเพลงนี้ ประพันธ์โดยทนายเอนะครับ
ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ ร้องกันนะคะ หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่า
แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณนะคะ กราบลงตักลุงป้า ให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหัน ขอบคุณค่ะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง หัวหน้าวงรอบ่
พี่น้องว่ารอบ่ค่ะ
หัวหน้าวงรอบ่บ่ก็ลูก เนี่ยมักมองนี้แล้ววะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงมืออื่นครับทำการแสดงโยนะครับโรงเรียนนะครับเป็นพับโยอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ครับบุรีรัมย์
ครับศิลปินมินิคอนเสิร์ต
ส่วน ส่วนวงใหญ่มือฮื้อนะครับเดินทางมืออื่นอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ แมนครับแล้วก็ ปิดฤดูกาลแล้วนะครับเฮ้ากับสีมาตะล่อนตะล่อนมินิคอนเสิร์ตยูผับเด้อพี่น้องพ่อกันครับลำเพื่อนเขาผับนะครับพี่เคเอาไปลงนะครับโอ้แสงจันทร์ทุกสาขาเนาะครับแสงจันทร์ทุกสาขาเลยอันดับแรกนะครับแล้วกับพี่น้องโปรดติดตามทางเพจสาวน้อยก็แล้วกันเนาะเอาพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ศิลปินรับเชิญมือนี้ครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วคิดพ่อสมัยตะกี้เด้เนาะเอาพี่น้องครับพบกับปอยฝ้ายมาลัยพร
สวีดานสวีดานสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบอส
หวัดดีจ้าเอ้ยหวัดดีจ้ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพ่อ